สวัสดีค่ะทุกคน ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปเอาคืนนะคะ เอาคืนแบบไหนเนาะ ก็คือเราอ่ะชอบถ่ายลุงใช่ไหมคะ เราก็อยากจะเห็นว่า เอ้ย เรามีลุงฝรั่งนะ อยากให้คนโน้นคนนี้เห็นนะเนาะว่าชีวิตประจำวันเป็นยังไง วันนี้บทสุดท้ายเราก็มาเจอเขาเอาคืนก็คือเขาก็จับกล้องเราถ่ายเราบ้างนะคะในสภาพที่ตูดเป็นตูด พุงเป็นพุง ท้องเป็นท้อง หน้าตาก็ไม่ต้องแต่งไม่ต้องสวยนะคะ บ้านนี้ไม่ต้องสวยไม่ต้องแต่งก็จับกล้องถ่ายเลย ก็เป็นงานประจำวัน ทำทำไปเช็ดเช็ดไปแล้วก็จับขึ้นชั้นนะคะ เช็ดให้แห้งเนาะ อันนี้ก็เป็นเครื่องล้างจานนะคะ ก็เบาแรงเราคนทำงานนะคะ ก็ตามสภาพเลยค่ะนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ นี่แหละชีวิตประจำวันของอ่าป้าโมนา ส่วนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลุงทำนะคะ ป้าโมนาทำน้อยหน่อย เพราะว่าบางทีลุงเขาจะกลับบ้านก่อนป้าโมนานะคะ เราก็จะทำใส่เครื่องเช้านะคะ แล้วเขาก็จะล้างไปเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะ แล้วเขาก็เปิดประตูรอเราเลยนะคะ เครื่องล้างจานเรามาถึงเราก็มาเช็ดๆให้มันแห้งๆหน่อยนะคะ แล้วก็จับขึ้นชั้นให้เรียบร้อยนะคะ นี่แหละค่ะคือชีวิตประจำวันของป้าโมนาในต่างแดนนะคะ ตอนมาตอนเราอยู่ต่างแดนเราก็ช่วยกันสองคนตายาย แต่ตอนเราไปเมืองไทยเราก็เที่ยวกันหลั่นล้านะคะ ชีวิตเมียฝรั่งค่ะ